ข้อ 139 พระราชาพระนามว่าปนาทะมีปราสาทแล้วด้วยทองกว้าง 16 ชั่วลูกธนู ชนทั้งหลายกล่าวส่วนสูงถึงพันชั่ววงเล็บธนู ปราสาท7ชั้น สูงพันชั่วลูกธนูสะพรั่งไปด้วยธงพราวไปด้วยแก้วสีเขียว นางฟ้อน 6,000 แบ่งเป็น7พวกได้ฟ้อนในปราสาทนั้น บรรดาบทเหล่านั้นบทว่ายูโปแปลว่าปราสาท บาทคาถาว่าติริยังโสรสุเพโท คือโดยส่วนกว้างได้เป็นปราสาทกว้าง16ชั่วลูกธนู บาทคาถาว่าอุจมาหุสหัสธาคือกล่าวถึงส่วนสูงด้วยคำนวณการไปแห่งลูกธนูพันชั่ว ก็ท่านแสดงประมาณ25โยชน์ด้วยคำนวณการไปแห่งลูกธนูพันชั่ว เพราะฉะนั้นท่านจึงแสดงประมาณกึ่งโยชน์ไว้ด้วยคำนวณการไปแห่งลูกธนู16ชั่ว บทว่าสหัสกันโดคือสูงพันชั่วลูกธนู บทว่าสตะเคนดุคือได้เป็นปราสาท7ชั้น บทว่าทชาลุคือสมบูรณ์ด้วยธง บทว่าหริตามโยคือติดรอบแล้วด้วยแก้วมณีสีเขียว ปาฐะในอรรถกถาว่าสสาลุก็มี อธิบายว่าประกอบพร้อมด้วยบานประตูและหน้าต่าง อันทำด้วยแก้วมณีสีเขียว ในว่าคำว่าสสะเป็นชื่อบานประตูและหน้าต่าง บทว่าอนัจจังคือฟ้อนเพื่อให้พระราชาเกิดความยินดี บทว่าตัทธะได้แก่ในปราสาทนั้น คือในที่7ชั้นของปราสาทนั้น พวกนักฟ้อนชื่อว่าคันทัพพา บาทคาถาว่าชะสหัสสานิสัตถาได้แก่นักฟ้อน 6,000 วงเล็บแบ่งเป็น7พวก